นี้ครับ
สนับสนุนโดย ปวดปุ๊บแปะปั๊บพลาสเตอร์ยาบรรเทาปวดจากเคาน์เตอร์เพนอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา พิซซ่าหน้าเหลี่ยมจากเดอะพิซซ่าคอมพานีสั่งเลย สิบเอ็ด สิบสอง สัมผัสรสชาติน้ำผลไม้เข้มข้น น้ำผลไม้ติ่งฟง ปวดหัวเป็นไข้ใช้พาราแคปพาราเซตามอล ห้าร้อยมิลลิกรัม อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา New Nissan Kicks e-Power คันเดียวที่ใช่ทั้งแรงทั้งประหยัด
งานเร่ง นั่งหน้าจอทั้งวัน
ปวดปุ๊บปะ
พลาสเตอร์บรรเทาปวดเคาน์เตอร์เพนงานหนัก เดอะแบกของบริษัท
ปวดปุ๊บปะ
พลาสเตอร์บรรเทาปวดเคาน์เตอร์เพน รถติดยาว
ปวดปุ๊บปะ
พลาสเตอร์บรรเทาปวดเคาน์เตอร์เพนปวดเมื่อไหร่แปะได้ทันที แผ่นบางยืดหยุ่นติดแน่นเรียบเนียนพลาสเตอร์บรรเทาปวดเคาน์เตอร์เพนสูตรร้อนมีตัวยาไกลโคซาลิซิเลตและแอลเมนทอลสูตรเย็นมีตัวยาแอลเมนทอล
ปวดปุ๊บปะ
ปวดเมื่อไหร่แปะได้ทันทีหนึ่งซองมีสี่แผ่นเป็นยาสามัญประจำบ้านอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
อะไรที่ move คุณไปได้สุดๆ บนเส้นทางที่ไปยังมีอะไรให้สุดได้เยอะ All New Yaris Cross Move ชีวิตไปให้สุด
มีอะไรที่มันกระแทกใจไหม
มีสิควิกแสบต้มโค้งนี่ไง
แซ่บอะไรขนาดนี้
ควิกแสบต้มโค้งแสบกระแทกใจ
ไม่ว่ายางน้ำมันเครื่องเบรกแบตเตอรี่โช้คอัพพบทุกบริการเรื่องรถ ที่ไหน ที่ไหน ยอดมารวมรวม
เสน่ห์สวยกับอิงออน ใหม่สบู่อิงออนสกัดเข้มข้น สูตรน้ำนมแพะทางเลือกของสัมผัสที่ดูเด้ง ด้วยสูตรน้ำนมแพะเข้มข้น พร้อมน้ำมันสกัดธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยแหละ ผิวสวยเลือกได้ สวยจริง อิงออน
เขาว่าซักผ้ากลางคืนจะเหม็นอับ เขาเนี่ยใครอ่ะ ไม่ใช่ยาแน่ก้าวข้ามความเชื่อเดิมๆ ย่าเลือก Fine Line Midnight Wash ที่มี เอฟ เอ็กซ์ Tech ช่วยขจัดคราบ สลายกลิ่นอับชื้น ให้ผ้าหอมยาวนาน สี่ สัปดาห์
มีเสมหะไอคิดถึงสารสกัดจากใบไอวีที่มีคุณสมบัติสอดคล้องกับข้อกำหนดขององค์การยาแห่งสหภาพยุโรป สารสกัดสำคัญในยูจิก้าไอวีไซรัปแก้ไอขับเสมหะปราศจากแอลกอฮอล์และน้ำตาลยูจิก้าไอวีไซรัปจาก
Mega We Care
ผมรักเต่าทองกินแต่เต่าทองหลายปีหลายปี เรารักเต่าทองกินแต่เต่าทองแล้วมาตั้งนานหลายปี จะเต็มตัวแบ เส้นแบบบดหมึกแท้เต่าทองก็รสชาติดีดี
รักปลาหมึกแท้ๆรักเต่าทอง
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินฝาเขียว อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เฮโมวิตโก มีวิตามินและเกลือแร่รวม สิบห้า ชนิด ยาบำรุงร่างกายเฮโมวิตโกวันละ หนึ่งเม็ด อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ว้าว ตรงนั้น ตรงนี้ ไหนล่ะริ้วรอย
เค เอ Aging Pro ด้วยส่วนผสมชั้นนำของโลก ช่วยลดริ้วรอย ให้ผิวดูอ่อนเยาว์
ปูเลือก เค เอ Aging Pro มือโปรเรื่องริ้วรอย
ไม่ต้องหนาวจนว้าวุ่นมหกรรมน้ำอุ่นมาแล้วครับอุ่นกันให้ฟินกับแบรนด์ชั้นนำเริ่มต้นเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทพร้อมผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์นาน สิบ เดือน แลกเก่าเพื่อโลกใหม่ลดเพิ่มสูงสุด หนึ่งพัน บาท หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ Home Pro และ Mega Home ทุกสาขา
จับทุกโอกาส จับให้มั่นทุกความสำเร็จ จับเครื่องดื่ม จี เอส ดี ตราโสมเกาหลีตังกุยจับ ขอแนะนำผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโสมเกาหลีตังกุยจับที่มีโสมเกาหลีแท้และสมุนไพรรวม สิบสาม ชนิด ดื่มสิ่งดีๆได้ทุกวัน
ล็อกพอยังอะ
ไม่พอ เพราะล็อกสีไม้ต้องใช้ไม้สังเคราะห์ เอส ซี จี เทคโนโลยี Color Lock Plus นวัตกรรมการล็อกสีถึง สาม ชั้น ป้องกันรา ตะไคร่ล็อกสีสวยทน ต้องใช้ไม้สังเคราะห์ เอส ซี จี
เอส ซี จี Passion for Better.
มองเป้าหมายให้ชัด เลือกไฮยาเทีย น้ำตาเทียมคุณภาพของคนไทย
มีตัวยาโซเดียมไฮยาลูโรเนต
ช่วยบรรเทาอาการแสบตา
และตาล้าชั่วคราว รวมถึงอาการตาแห้ง
ชดา อร่อย ชดาร่อย ชดาลำ ชดาแซ่บแซ่บร่อย อร่อย ลำ ชูรสไทยให้จัดจาน ไทยชูรสตราชดา
โอ้เดนทิสเต้เป็นแบรนด์ชั้นนำของไทยที่ลิซ่าเองก็ใช้มานานมากๆ แล้วก็คิดว่าเป็นแบรนด์ของไทยที่เติบโตไปในระดับโลก ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าภูมิใจมากๆค่ะ
โกนสะดุดอย่างเงี้ยมันจะไปเฉียบได้ไง Gillette Flexi Vibe หัวใบมีดขยับได้ โกนเร็วเฉียบในครั้งเดียว โกนเร็วเฉียบในครั้งเดียว เทได้ไม่ยุ่งยาก Gillette Flexi Vibe
แค่เกาคงเอารังแคไม่อยู่ ต้องจัดการให้ลึกกว่านั้น ใช้ Head and Shoulders สูตรใหม่ที่เหนือกว่าเดิม ลงได้ถึง ห้า ชั้นบนของหนังศีรษะสยบรังแค มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Head and Shoulders
ออกไปทำไมคะ ลูกเป็นหวัดอยู่นะ
สุขสันต์วันเกิดครับแม่
วิกซ์วาโปรับมีส่วนประกอบของเมนทอลน้ำมันยูคาลิปตัสการบูรที่ช่วยบรรเทาอาการคัดจมูก และลดอาการอันเนื่องจากหวัดวิกซ์วาโปรับยาทาระเหยบรรเทาอาการคัดจมูกชนิดขี้ผึ้งอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ใหม่ Oppo Find เอ็น สาม Series ดีไซน์หรูหรา พร้อมกล้องที่พัฒนาร่วมกับ Hasselblad Oppo Find เอ็น สาม Series พับกับกล้องที่ดีกว่าเดิม ซื้อวันนี้รับส่วนลดสูงสุด หมื่นสี่พัน บาท ถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้
หกนาฬิกาสามสิบนาทีเรื่องเล่าเช้านี้ท่านผู้ชมครับเราว่ากันต่อ ประเด็นข่าวเรื่องสำคัญที่ต้องนำเสนอ
ค่ะ
เป้าหมายผมเคยบอกแล้วใช่ไหม มีเงินเก็บดอกเบี้ยก็มีปัญหาอยากจะลงทุน
ค่ะ
โดยเฉพาะกลุ่มเป้าหมายจะเป็นผู้ที่สูงอายุกลุ่มคนที่เกษียณอายุ
อืม